สวัสดีครับมาโรงงานทำอวนปลาชิงช่างวันนี้ มา เย็บอวน เนี่ยเขาทำปลาอยู่ <laughs> จะส่งประเทศนอก <laughs> ช่องทำมาหาแดก <laughs> นี่
ส่งมาแล้วนี่ต้องมาแดกของกัน
มา เนี่ยปลาชิงช่างเนี่ยเขาปอกแล้วเขามาตากแล้วเขาจะใส่ ไป
โง่มันเลย
นี่เขาเรียกว่าปลากระเบน
ปลากระเบนเหรอ
เย็บอวนอยู่ ปลาลอก้างปลาลอก้างปลาลอก้างตัวใหญ่ <laughs> เรา ก็ทำมาเสร็จแล้วก็เอามาไว้อย่างนี้แหละ เราออกไปวางอวน ที่ข้างนอกแล้วเราก็เอามาอบที่เนี่ยในโรงงาน อบปลาชิงช่าง <laughs> แล้วมาอบเสร็จแล้วเราก็มาแพ็คใส่ถุง ส่งประเทศนอกอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์บรูไน <laughs> ไต้หวันจีน
โอ้ยครอบตัวลูกเลย
<laughs> เนี่ยโรงงานเนี่ยโรงงานผลิตปลาชิงช่างเนี่ย
เอาวันนี้ทางวันแล้ว
มันไปไหนเนาะ
เจ้านาม เนี่ยโรงงานเขาโรงงาน เขาเราที่ว่าพาส่งแล้ว เนี่ยเขาใส่กล่องแล้วเขาจะส่งประเทศนอก มาแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงแล้วเราก็ส่งประเทศนอกส่งอะไรไป
ประเทศเมียนมา
ขึ้นมา <laughs> สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยช่องทำมาหาแดก อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ไปเยอะเกินไป